ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ีผิวสวยด้วยวิพาดา
โอ้โหเชิญยิ้มกาแฟอารมณ์ดี มีรสอะไรบ้างเนี่ยกาแฟชาไทยโกโก้ชาเขียว10 บาททุกแก้วอย่างนี้ต้องจัด นี่ กินอะไรดีโกโก้ ติดต่อธุรกิจได้ด้วย แอดเชิญยิ้มเชิญยิ้มกาแฟอารมณ์ดี Facebook ก็มีเชิญยิ้มเชิญยิ้มกาแฟอารมณ์ดีโอ้โห มีสแกน QR code ได้ด้วย
อ้าวไอ้เคน
เอาสน
ทำไรวะ
เอ้า กดกาแฟอยู่พี่
โอ้โห เชิญยิ้มกาแฟอารมณ์ดีเอ้ยพี่เคยกดไปแล้วกินกาแฟไปแก้วหนึ่งยิ้มทั้งวันเลย
อ๋อเขาให้อันเยอะ
เจอก็ดีแล้ว
ทำไมพี่
ได้ข่าวเพิ่งไปงานเลี้ยงรุ่นมาเนี่ย
อ๋อไปมาสนุกดีพี่ได้เจอเพื่อนเก่าๆเต็มเลยที่สำคัญเจอพี่เท่งเพื่อนพี่ด้วย
ดี พี่เท่งไอ้พี่เท่งไอ้ที่ตัวดำๆอะ
ตัวขาว
ที่ตัดผมเกรียนๆอะ
ผมยาวเฟื้อยเลย
เฮ้ยที่ไปกับลูกสองคนมาล่ะ
มีลูกคนเดียว
พี่เท่งที่มีหูสองข้างอะ
มีหูซ้ายข้างเดียว
บ้าพิการแล้ว
มาคนบ้าอะไรมีหูซ้ายสองข้าง ตลกตลก
ตลกเลยไอ้เคนเนี่ยไอ้เคนตุ๊กตกลงไปมาฮะ
ไปมาพี่
เป็นไงบ้างวะ
พี่เท่งเลยนะผมบอกเลยว่าเขายังขี้เมาเหมือนเดิมพี่
โอ้โห
ดื้อด้วยพอตอนเมานี่โคตรดื้อ แถมเมานะจะขับรถกลับให้ได้ผมห้ามยังไงก็ไม่ฟัง
เอ้า แล้วเป็นไงบ้างวะ
ผมก็ปล่อยเขาไปคนเดียวไม่ได้ก็ต้องนั่งไปกับเขาพี่รู้ไหมว่าเขาขับยังไง
โอ้โหคนเมารู้อยู่แล้วเดี๋ยวขับซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีเลื้อยเป็นงูตลอดทางเลย
ไม่เลื้อยเลยขับตรง
เฮ้ยขับตรงตลอดทางเลยเหรอ
ตรงเข้าป้อมตำรวจเลย
โอ้โห แล้วตำรวจเป็นไงบ้างวะ
อยู่ใต้
เฮ้ยหนีลงใต้เลยเหรอ
ท้องรถ
อยู่ใต้ท้องรถลงมาทำอะไรวะน่ะ
แหมไปซ่อมช่วงล่างมั้งพี่
โอ้โหแล้วชนเละเลยเด็แล้วป้อมเป็นไงบ้างวะ
ไม่รู้ไม่รู้
โอ้โหไม่รู้เหมือนกันนะพูดเองนะ
อะไรวะ
ไม่รู้